มาดิ เชี่ย ไม่ไหลด้วยนี่ครับโอ้โหเหมือนปล่อยซึมอะครับคนดู มา ตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นเวลานะครับในเวลาตี 3นะครับตี 3จะตี 4นะครับ เบ็ด10 บาทไม่เข้าจริงครับผมสุดไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Raptor นะครับเอาวันนี้ก็ได้อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของค่าย PG นะครับงานเลี้ยงของราชินีเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยววันนี้จะเล่นในทุน200 บาทนะครับจะเป็นยังไงนะครับต้องรอลุ้นนะครับเพราะว่า ต้นๆไม่ค่อยออกเลยนะเกมนี้นะครับ6 บาทแรก ดูดิท่านผู้ชม แรกๆไม่เข้าเท่าไหร่นะครับแต่อย่าให้เข้าฟรีเกมแล้วกันนะครับแม่แล้วกดผิดด้วยนะครับขอไปด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะ มาดิ เชี่ย ไม่ไหลด้วยนี่ครับโอ้โหเหมือนปล่อยซึมอะครับคนดู มา ตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นเวลานะครับในเวลาตี 3นะครับตี 3จะตี 4นะครับ เบ็ด10 บาทไม่เข้าจริงครับผมสุดไปเลยนะครับ ลงไม่ลงนะครับเพื่อนเอาแล้วลงเรียบร้อยนะครับมาดิคนดูถ้าไม่เข้าจักยังไงนะครับแม่เหลือแค่38 บาทนะครับ มาเลยคูณ2ครับผม24 บาทนะฮะ มาไหลสวยๆคูณ3ไป24 บาทอีกแล้วนะเพื่อนนะ ขอทุนคืนไปเพื่อนฟรีเกมนี้ขอแค่ทุนคืนนะครับเพราะว่าผมจะเล่นเป็นหนักแล้วนะครับ เพราะว่าเบ็ด10 บาทมันได้น้อยครับผมมันไม่ถึงมือครับ มาโอ้โหสวย300 ดอกนี้นี่ครับมาดิ ไหลอีกถึงมือไหมนี่ครับ240ครับท่านผู้ชมโอ้โห รวยๆอีกแล้วนะครับสำหรับเกมใหม่นะฮะบอกเลยฟีเจอร์เกมเขาดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห556 บาทนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครนะครับที่หาเกมดีๆเล่นนะครับแนะนำเลยนะครับเกมใหม่ค่าย PG เบิ่มไปอีกนะครับแตกดีสุดๆนะครับ แม่เอาดิ เท่าไหร่กันนะครับท่านผู้ชมเงินรางวัล super mega มาแล้วนะครับ โอ้โห756ครับเพื่อน เอาไปอีกนะครับยังลีก5 free spin นะครับท่านผู้ชม โอ้โหเข้ารอบเดียวคุ้มเลยมั้งนี่คนดู คูณ8ไปอีกดอกนี้8 บาทโอ้โห แล้วรอบนี้ขอโอ้โหโหด810 บาทนะครับ โอเคครับผมยังไหลอยู่นะฮะจบที่เท่าไหร่850ครับเพื่อน โอ้โห ของจริงเลยวันนี้นี่ครับถ้าจบฟรีเกมเลิกเลยดีไหมเนี่ยคนดู ได้เยอะแล้วครับตอนนี้นี่ครับ 2,600 นะครับ แต่ยังไม่พอใจเท่าไหร่นะครับขอสัก 5,000 ไปไม่รู้ว่าถึงไหมนะครับแต่ผมจะลองเพิ่มแบบว่าเพิ่มเบ็ดสูงขึ้นอีกนะครับ โอเคนะครับยอดรวมก็อยู่ที่ 2,661 นะครับ ไม่ง่วงจัดนะครับพูดไม่เป็นคำเลยตอนนี้ โอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชมเบ็ด30อะครับ แม่งดอกเดียวรู้เรื่องนี่ครับโอ้โห เกินนี่ครับ แม่ ทีแรกผมไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้นี่ครับเบ็ด30นะฮะ แต่มาจริงมาจริงคนดู โอเคผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มา 4,416 บาทนะครับเอาเป็นว่าเลิกเลยนะครับคลิปนี้ก็คุ้มมากแล้วนะครับคลิปหน้าจะให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated.